เป็นไงครับ เด็กปืน เด็กปืน วันนี้ผมอยู่ร้านนี่อยู่ไม่สุขเลยนะครับ โดนแซวทั้งวันเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แมตช์หน้าเราค่อยไปล้างตากันใหม่นะครับ
B M W X three. Light upgrading modified by D K.
ครับอ่ามาเข้าเรื่องกันดีกว่า พาไปชมนะครับกับเจ้า BMW X สาม นะครับ คันนี้นะฮะมาพร้อมปัญหาคือโคมนะครับ เอ่อชุดสายไฟเนี่ยแตกกรอบหนักมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมฮะ โอ้โห แบบแตกแบบต้องแทบจะต้องหุ้มใหม่ทุกเส้นเลยนะครับ ที่สำคัญลูกค้ามาเนี่ยพร้อมปัญหาก็คือโคมไฟหน้าเนี่ยไม่สว่างนะครับ ต้องทำการอัปเกรดชุดโปรเจคเตอร์ ความยากอยู่ตรงที่ว่าของเดิมนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ เอช ไอ ดี หรือโปรเจคเตอร์ที่สั่งการด้วยระบบซีนอนนะครับ แต่ว่าลูกค้าต้องการอัปเกรดเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ จัดให้นะครับ ไม่มีอะไรที่ ดี เค ทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ มาครับ สวัสดีครับ อันนี้คือช่างตันนะครับ เป็นพี่ใหญ่ประจำร้านเรานะครับ มีตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าเผ่านะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ถูกกับผมนะครับ คุณน่ะ อย่าไปเครียด เดี๋ยวแมตช์หน้าเราค่อยล้างตาใหม่ อ่ะ พาเพื่อนมาชมนะครับ นี่นะครับ ต้องเก็บชุดสายไฟให้ทุกเส้นแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เพราะว่าสายไฟแตกกรอบเยอะมากนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ ผมเก็บให้ใหม่หมดนะครับ ฝีมือช่างตันนะครับ นี่ก็เป็นเทพอีกองค์หนึ่งนะครับ ประจำ ดี เค นะครับ ถ้าไม่กลับไปทำนาซะก่อนก็น่าจะได้อยู่กันยาวๆนะครับ นี่นะครับ เฮ้ยแซวเล่น <laughs> นี่นะครับ ก็พี่ตันนะครับ จัดการนะครับ วันนี้ช่างยี่ก็ติดภารกิจนะครับช่างยี่นะครับ แล้วก็พี่หอมติดภารกิจนะครับ ไปทำธุระนะครับ ก็วันนี้พี่ตันก็ดูแลร้านนะครับ รองหัวหน้าเผ่าของเรา อันนี้เป็นชุด ProjectorLed นะครับ ตอนนี้ดับไฟแล้วนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ProjectorLed นะครับ ตัวนี้มีมอเตอร์นะครับเพื่อนๆ จะทำการโยกขึ้นลงนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใช้งานไม่ได้เดี๋ยวไฟมันโชว์หน้าจอ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าโชว์ไหมนี่นะครับ อ่ะ เปิดไปหน้า เห็นไหมครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ ไม่ต้องรอ burn แสงนะครับ ไม่ต้องรอหน่วงเวลานะครับ เปิดปุ๊บติดปั๊บเลย สว่างแน่นอนนะครับ นู่นนะครับ ผมส่องไปนู่นเลย เห็นไหมครับ ม่านถึงนู่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ยจะมาลงให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันสว่างแค่ไหนนะครับ นี่ คืนนี้เดี๋ยวให้พี่ดิมขับให้ดูนะครับ อ่าไปเดี๋ยวเราไปเช็คไฟโชว์หน้าจอกันหน่อย อ่า นี่นะครับ ผมพามาชมนะครับ เวลาที่เราจะเช็คไฟโชว์นะครับ อันดับแรกเลยก่อนจะไปเข้าอย่างอื่น เราดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ไม่มีไฟโชว์ที่หน้าจอเห็นไหมครับ แล้วก็ไฟหน้าเปิดแล้ว
ค่ะ
อ่า แต่เพื่อความชัวร์เวลาเราเข้าเราต้องเข้าที่นี่ตัวนี้นะครับ Vehicle Status นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Check Control นะครับ กด เห็นไหมฮะ
ฝากระโปรงค่ะ
โชว์เรื่องของฝากระโปรงหน้านะครับ แล้วก็ประตู
ค่ะ
นี่นะครับ ประตูเปิดอยู่ ผมปิดประตู
ประตูค่ะ
เงียบ
ก็จะขึ้นแค่ฝากระโปรง
เหลือฝากระโปรงหน้า อ่ะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ
ค่ะ
เปิดไฟเลี้ยวซ้าย เห็นไหมครับ ไม่โชว์ เห็นไหมฮะ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไม่โชว์นะครับ นี่นะครับ อ่า ยกไปสูง
อยู่ข้างหน้าค่ะ
ยกไปสูงแล้วดูข้างหน้านะครับ อ่า นี่สูงนะครับ ยังไม่ได้ตั้งระดับไฟ ไฟก็ไม่โชว์นะครับ ทำที่ ดี เค นะครับ จบนะเพื่อนๆ สำหรับ ดี เค เนี่ยสำหรับลูกค้าที่ต้องการงานคุณภาพนะครับ ไม่เกี่ยงเรื่องราคา ก็เรียนเชิญนะครับ เช็คราคาได้ไหมครับ ว่าแพงกว่าที่อื่นไหม
เช็คได้
ไม่ต้องเช็คดีกว่าตอบไปเลย
อือฮึ อือฮึ
แพงสุดแล้ว
ใช่ แต่ดีที่สุด
<laughs> เออ ต้องอย่างนี้
อืม
นะครับ นี่ ดูนะครับ นี่ผมพาไปดู เห็นไหมครับ เขากำลังตั้งไฟกันนะครับ นี่คือระดับไฟ เนี่ย อย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวคืนนี้รอชมนะพี่ตัน จัดไปนะครับ อารมณ์ดีนะครับวันนี้ทำงานอารมณ์ดีนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆสำหรับแฟนหงแดงก็เดี๋ยวให้แก้ตัวกันใหม่นะครับ ยังไงก็ยังนำฝูงอยู่นะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับ กับเจ้า BMW X3 คันนี้นะครับ ตอนกลางคืนเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวเลยว่าสว่างแค่ไหนนะครับ บรรยากาศสดๆที่ ดี เค นะครับ สวัสดีครับ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ BMW นะคะ X3 ค่ะ ตอนนี้เราก็มาทำการดูระดับไฟค่ะ หลังจากการอัปเกรดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตูน อ่า เดี๋ยวพี่ตูนเปิดไฟให้ดูหน่อยนะคะ อันนี้ไฟต่ำนะคะ ไฟสูงค่ะ ต่ำค่ะ สว่างจริงๆนะคะ สว่างมาก เปลี่ยนชุด ProjectorLed นะคะ เปลี่ยนใหม่ค่ะ ช่างพี่ตันเรานะคะ สวัสดีครับ เรียบร้อยดีนะคะพี่ตัน โอเค อีกทีหนึ่งนะคะ ไฟสูงค่ะ ตามค่ะ โอเคค่ะ กลับขับไปเลยค่ะ <laughs>